สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะะวันนี้สายก็นำงานราคาเบาๆเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ซึ่งเป็นเปลือกไหม วันนี้ก็นำงานสามตะกอซึ่งเป็นผ้าไหม โฮลแปรขนองซึ่งเป็นภาษาเขมรนะคะ ซึ่งนิยมนุ่งมากสำหรับโฮลแปรขนองนะคะ ก็มีหลายสีให้เลือกสรรราคานั้นก็เท่ากันหมดเลยนะคะ และก็เป็นไหมบ้านด้วย ทอมือด้วยนะคะ ไหมบ้านนั้นยิ่งใช้ยิ่งนิ่มนะคะ ยิ่งซักก็ จะยิ่งนิ่มสวมใส่สบาย แต่ว่าเปลือกไหมก็จะมีความหนานิดนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นเปลือกไหมซึ่งมาผลิตเป็นผ้าไหมโฮลแปรขนองนะคะ เป็นภาษาเขมร สนใจชิ้นไหนก็ทักทายมานะคะ ราคาก็ ไม่แพง สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น มีหลายสีให้เลือกสรรนะคะ เปลือกไหมนั้นก็เป็นไหมที่อยู่ด้านนอกก็จะมีชิ้นใหญ่นะคะ สนใจก็ทักทายมานะคะ เป็นงานของ คนในชุมชนซึ่งฝากขาย ราคาก็เบาๆและก็เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ ไม่แพงด้วย ต้อนรับสงกรานต์นะคะ สามารถเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สูงวัยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเป็นไหมบ้านยิ่งสวมใส่ก็ยิ่งสบายไม่ระคายเคืองด้วยนะคะ ไปชมด้วยกันนะคะ สำหรับชิ้นที่หกก็จะเป็นผ้าลายสกลซึ่งเป็นงานสองตะกอนะคะ มี ความยาวมาตรฐานลายนั้นก็งดงามมาก ราคานั้นก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะแพงกว่านิดนึง เรียกว่าลายสกลนะคะ ก็จะมีสองชิ้นที่สายเขียนตามราคาเอาไว้นะคะ วันนี้ก็มีราคาสองราคาที่ ให้ เอฟ ซี ได้เลือกชมเลือกซื้อตัดสินใจนะคะ ชิ้นนี้ก็ถือว่าสวยงามมาก มีลายที่ชัดเจน เป็นงานที่มีฝีมือมากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าลายสกลนะคะ สนใจชิ้นไหนก็ทักทายมาได้นะคะ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้ วันนี้ก็มีงานสองอย่างที่ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ งานสามตะกอกับงานสองตะกอนะคะ ล้วนแต่มีความงดงาม ราคาก็ไม่แพง ไปชมต่อนะคะ สนใจก็ทักมาที่สายนะ